สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วเนาะ เจอกับแม่คนมือบอนอีกแล้ว หน้าเก่าๆ และแก่ๆ เจอกันบ่อยครั้งเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะ วันนี้แม่คนมือบอนก็มีบอนสีจ้าราคาโละเลยเนาะอันนี้โปรโละเลยจ้า จะขายกันในราคา 60 บาทจ้ะ60 บาทเนาะ เราขายกันในราคาโละๆเลยเนาะ60 บาทจ้าบอนสวยๆต้นใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ ใครสนใจก็สแกน QR code ตรงมุมจอเลยจ้ะ ไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะจ๊ะบ้านคนมือบอนรอรับสายอยู่จ้า ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดอยู่เนาะ ใครสนใจก็สั่งได้จ้าเพิ่มเติมก็คือปุ๋ยมูลวัวบดละเอียดนะจ๊ะ ตอนนี้ของเริ่มมีเยอะแล้วนะจ๊ะ ใครสนใจก็สั่งได้เลยจ้ะ เอาไปผสมดินปลูกต้นไม้ งอกงามเจริญเติบโตจ้ะ ก่อนจะเจอกับบอนสีก็ฝากกันเหมือนเดิมเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับคนแก่คนนี้เนาะ วันนี้เรามาเจอบอนสีกับต้นที่หนึ่งสวยๆกันเลยจ้า ต้นที่หนึ่งนะจ๊ะ เปิดหัวคลิปมาก็เจอบอนกาบบอนแข้งเลยเนาะในราคา60 บาทนะจ๊ะ สวยๆเข้มๆเลยเนาะ สวยมากเลยจ้า60 บาทนะจ๊ะในราคาโละตู้เลยจ้า ต้นที่หนึ่งจ้า ต้นที่สอง ดูความสวยของเขาเนาะ สวยมากเลยเนาะ ต้นที่สองจ้า สีชมพูเนาะชมพูสวยมากเลย ต้นที่สองนะจ๊ะแล้วใบยังดกเลยเนาะฟอร์มกอเลยจ้ะฟอร์มกอฟอร์มพุ่มเนาะต้นที่สองนะจ๊ะ ต้นที่สาม ดาร์กเนาะ ต้นที่15จ้า นี่ใส่ดาร์กอีกหนึ่งต้นเนาะวันนี้ลมเย็นๆโชยใบบอนปลิวไว้ๆเลยเนาะ ดูเขาจะ เปิดเลยเนาะเปิดสีดำเลยเนาะ ดู เม็ดของเขาเนาะสีดำเขาจะฝังจมเลยเราจะด่างมองอย่างนี้จะเห็นชัดเลยมองใต้ใบนี้จะเห็นชัดเลยเนาะ สวยมากเลยจ้ะต้นที่15นะจ๊ะ ต้นที่16จ้า บัวสวรรค์หลงอยู่นี่ต้นหนึ่งเนาะ หลงอยู่นี่หนึ่งต้นบัวสวรรค์นี่จะเป็นบอนที่ใหญ่แล้วจะสวยมากเลยเนาะจะออกชมพูสวยจริงๆชมพูเข้มเลยเนาะ และกระดูกจะวิ่งขาวสวยๆเลยต้นที่16จ้าบัวสวรรค์นะจ๊ะ ต้นที่17ต้นนี้สวยมากเลยดูหน้าของเขาอันนี้ลูกของสยามเพิร์ลนะจ๊ะเดี๋ยวขอดึงใบเก่าออกหน่อยเนาะ ดูสีสันเขาสวยแล้วเขาจะเปิด ทั้งใบเลยสีเขา 10นี่จะเป็นลูกของสยามเพิร์ลเนาะตัวนี้จะใหญ่หน่อยนะจ๊ะดูความสวยของเขาเนาะดูใหญ่แล้วเขาจะสวยแบบนี้เลยสีสันเขา จะกระจายเข้มสวยมากเลยจ้ะต้นที่20นะจ๊ะ ต้นที่21จ้าโอ้ลมมันแรงเนาะ อนุญาตจับใบหน่อยเนาะต้นที่21นะจ๊ะ ดูสีสันของเขาเนาะสวยๆเลย มีลูกต้นน้อยๆอยู่ข้างๆต้นหนึ่งเนาะต้นที่21จ้า ต้นที่22อันนี้เอาใจใสหวานจ้าเอาใจใสหวานหน่อยเนาะมี2ต้นใน1กระถางนะจ๊ะ2ต้นใน1กระถางจ้า2ต้น2สไตล์เนาะอันนี้จะเป็นสีหวานสีชมพูอันนี้จะเป็นไม้ โชว์กระดูกนะจ๊ะไม้โชว์กระดูกสวยๆเลยดูกระดูกเข้มๆเลยเนาะ สวยมากเลยจ้ะ ต้นที่22นะจ๊ะ ต้นที่23เจอกระบอนกาบบอนแข้งสีเขียวเนาะสวยๆเลย Dark จ้ะ สวยๆเลย บอนชุดนี้เปิดตู้มาจะมีสาย dark เยอะเนาะ EP ที่แล้วก็โหสาย dark เกือบทั้งนั้นสวยๆเข้มๆเลยเนาะต้นที่26จ้า ต้นที่27สวยๆเลยต้นที่27นะดูทรงใบเขาเนาะดูทรงใบเขา สวยมากเลยนะ แล้วดูใบล่าสุดเขาออกมาเนาะเดี๋ยวให้ตากล้องเขาเน้นให้ดูหน่อยเนาะนี่ดูใบล่าสุดของเขา ออกมาเป็น สีทองเลยเนาะสวยๆเลยแล้วเขาเปรอะมากเลยดูใบเขา สีแดงมาแล้วเนาะต้นที่27จ้า60 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ60 บาทจ้าเดี๋ยวขอดึงใบเก่าแป๊บหนึ่งต้นที่28นะจ๊ะ นี่ก็ยังเป็นสายอยู่กับสาย dark อยู่เนาะต้นที่28จ้ะ สวยมากเลยโอ้โหตายแล้วบอนตัวนี้สวยจริงๆเนาะเข้มมากเลยต้นที่28จ้า60 บาทเท่านั้นเนาะ